ໃຫ້ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງອີກບັດນີ້. ໂອ້ ອັນນີ້ແລ້ວເອົາຂຶ້ນຄັນນາເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ມາຮັບແຕ່ເດັກ ເອີຍ ຫຼັງຈາກໄປຮັບລູກມາແຕ່ໂຮງຮຽນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າໄດ້ຄົນງານມາຊ່ອຍບໍ່ມື້ນີ້? ພວງຮຽດ ຂໍພວງຮຽດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າມີແຕ່ໝາກຕຶງໆ ເຂົ້າຕຶງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີເຂົ້າລີບປານໃດ ເຂົ້າພັນນີ້. ປີນີ້ພວງນ້ອຍ ປີນີ້ພວງບໍ່ໃຫຍ່. ປ້າກ່ຽວ ສະບາຍດີ. <laughs> ໂອ້ ເກືອບແລ້ວເນາະ.
ຍັງນະ ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ໄຮ່ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ
ຍັງບັກຫຼາຍບໍ່? ຂ້ອຍວ່າມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ້ວແລ້ວອະ
20,000 ຊິໄດ້ຢູ່.
<laughs> ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ເປັນເວລາ 4 ໂມງປາຍ 4 ໂມງ 46 ຈະ 5 ໂມງແລ້ວ. ດຽວໄປເບິ່ງຄົນງານໃໝ່ຊະກ່ອນເດີ. ໂອ້ ເນາະ ເພິ່ນຄືໄປຕັດໄກແທ້. ເອົ້າ ຄຳມີນ້ຳບໍ່ລົງບໍ່? ລອງເບິ່ງກ່ອນ.
ມາລອງເຊົ້ານີ້ຄືເບິ່ງບໍ່ຄັກພຸ້ນນະ ຄືໄຮ່ນ້ອຍວ່າບໍ່ໄຮ່ໃຫຍ່ ຂໍເພີ່ມແລ້ວເພິ່ນວ່າ.
ເອົ້າ ເພີ່ມນີ້ໄດ້ເນາະ ຕົກລົງກັນເລີຍ. ນຳກັນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີທາງອາວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເອົາຈັກມາຕັດ. ແກ່ງຊ້າຍແກ່ງຂວາຢູ່ຜູ້ດຽວເພິ່ນ ເພິ່ນຫາຊິມາຫວ່າງ 3 ໂມງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ ຈັກມື້ເດ້ເພິ່ນຊິຕັດແລ້ວນີ້ເນາະ. ເຂົ້າມັນກະພວງໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າມັນມີຫຍ້າ ງາມຢູ່ທາງນາສາວ. ອັນນີ້ຈະເປັນພູດຂອງສາວເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນທາງພູດຂອງ Mẹ ນ້ອງເປວ ພວກນ້ອຍ. ນາທາງນາສາວອະ ນ້ຳແຊ່ຕະຫຼອດນະ ບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍ້າປານໃດ. ນາ Mẹ ນ້ອງເປວປີນີ້ແຍ່ແຮງແລ້ວປີ. ທາງນີ້ໂພນນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍ້າ.
ພຸ້ນແມ່ນ້ອງເປວກັບພຸ້ນປ້າ ຫຍ້າຫຼายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลุบแฮงปี แต่ก็พังเบิ่งเนาะ ผู้เพิ่นเกี่ยวไว้แล้ว เพิ่นว่าพวงน้อยๆ บัดพอปั่นได้น่ะ มันมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ๆๆ เสียว โอ้ ล้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่เปลสิพาไปเบิ่งเพิ่นตัดข้าว เพิ่น โอ้ โอ้ยเนาะ จักหน่อยกะแข้งขาพลิก ไปฮอดไสดอก อยู่นี่แหละ ล้มพุบล้มพาบอยู่นี่แหละ โอ้ เอาเพิ่นก็ตัดเป็นพอนจังซี่เนาะ โอ้ยพี่น้อง โอ้ ไวเติบเด้เนาะ ตัดกันเนาะ โอ้ ขึ้นมาคันนาแบบนี้เด้เนาะ ฝนบ่อยากฮำเด้อฝนเนาะ ย่านแต่ฝนตกฮำนี่เด้นี่ คักแท้นี่ โอ้ คักๆๆๆ โอ้ เฮ็ดแฮงโพดน่ะ เฮ็ดแฮงโพด มันฟงไปนี่
มันบ่ตัดง่าย บ่คือนาดำ ผ่านอยู่บ่ คืออยู่บ่ คันบ่คืออย่าเด้
โย คันมันเป็นพอนซี่ก็คืออยู่เด้เนาะ
เอ้า คันคือเฮาดำ คันมันบ่มีหญ้านี่เป็นพอนก็ได้ คือข้าวดำเนาะ
เนาะ เป็นพอน
แล้วมันก็คักเด้
แม่น
มันอย่างนามันหญ้ามันจะกอ มันบ่อยากเกี่ยวคักปานใด ตัดแบบใหญ่ก็ได้ เป็นพอนก็ได้
เอาแบบใหญ่เลยก็ได้ สิเป็นหยังเนาะ
อันนี้แบบนี้ก็ได้ แบบใดก็ได้
เออ เอาแบบใดก็ได้ เพราะว่านี่ใดก็ได้มัดคือเก่าหั่นแหละ
อุ้ย
ว้า หญ้าหลาย โย่เนาะ
บ่ได้เที่ยงคักเลยนี่ คือเฮาเกี่ยวนะ
ไอ้ข้าวลำนะ อันนั้นมันตัดต่ำแม่นบ่
เนาะ ต้องชุมก็ขึ้น เพราะว่ามันบ่มีขี้ยุ มันตัดได้อยู่ มันชันขึ้นเด้
เป็นได้ เป็นตาโอเคอยู่บ่นี่ แต่ละไฮ่ ฮะ ไฮ่แถวนี้ผ่านอยู่บ่นี่ บ่ผ่านก็ผ่านได้เนาะ ลงไปดูให้พี่น้อง มันหันมีน้ำให้พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้อง เอาไปเสียไอ้ใบมีดใหม่ น้องเอ้ย
ตัดยาก
ตัดยากบ่ อู้เนาะ ขนาดจักยังยอม
มันยากมันบ่
ทำคนมาสิทำไรแสเนาะ แม่ก็ยามันเนาะให้พี่น้องไงเฮาก็ปั่นเครื่องอยู่แล้ว ซุมื้อนี้เฮาบ่ได้ตีเอาเด้ ซุมื้อนี้ปั่นเครื่องเอาซุมื้อนี้ มันก็ใครก็เกี่ยวอยู่ได้เนาะ แล้วมาตัดแค่เดียวนึงล่ะไม่หลายเติบ เฮ็ดเป็นพรก็ได้ค่ะเฮ็ดเป็นยายก็ได้ ตามแต่ใจมาก แต่เมื่อยได้เนาะพี่น้องลึกกับเครื่อง ปวดบ่าได้เนาะส่วนมาก
บ่ห่างมันตัดง่ายเลย
หมองไหนมันที่อยากตัดยาก <laughs> ตัดได้ก็ต้องตากไว้ให้มันแห้งอีกเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนลงมาเนี่ยก็ตากเป็นอาทิตย์พอได้พอจะได้มัดให้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องเฮ็ดท่อนใหญ่เนาะ ท่อนใหญ่เนี่ยมันฝนตกห้ามแล้วมันเสียเนี่ย ถือว่าไว้เติมเนาะเราตัดกัน ใช้ก็เกี่ยวอยู่ไปพี่น้องเลย ไปพี่น้องมาเบิ่งอีกวันนี้ โอ้ อันนี้เดี๋ยวเอาขึ้นคันหน้าเนาะ โอ้ ลุก โอ้ยไปพี่น้องส่วนขึ้นส่วนขึ้น แถวนี้มันจะมีหญ้าเนาะแถวนี้มันจะมีหญ้า โอ้ ไปพูดอีกเอา ย่างพูดอีกเหรอย่าง
บ่ได้มันห่างใช่ไหม มันถึงมีหญ้ามันได้
โย ว่าได้หญ้าล่ะ จะจ้างคนกับบ่มาเลย
นี่เนาะ
ฮะ
ความเกี่ยวเป็นท่อนนี่รูปไม่มี
รูปบ่
รูปแล้วมันหลายท่อนเขาเดียวเป็นกันเนาะ
โยเข่าหนาวอ่ะ
มาได้สามที่ได้
ฮะ
ทางนึงได้ก็พอได้สัก300
เพิ่นแหละ
กว่านะ
คือ400-500เพิ่นแหละ
อ๋อมันเป็นกันไหม
อ่ะให้พี่น้องเลย ลูกเต้าก็ห้องหาเลยโอ้ยขึ้นไปหาลูกเต้ากัน
เขาเดียวก็ได้ข้อแน่นี่เนาะ
ไอ้มืออื่นก็แล้ววะนี่
ได้อยู่แล้วเนาะ
ถ้าว่าเฉลี่ยใช้มือหนึ่งเนี่ยสิได้จะให้อ่ะมือละให้บ่
ทำเป็นนี่นะ
แม่น
มือละให้
มือละให้
ทุกคน เขามาคือเขาอันดำนะ
เขาเดียว
มือเดียวจะแล้วเลยนี่ มันดีง่าย อันนี้มีหญ้านะ มันเด็กนั่นแน่นั่น
หญ้าหลายปีนี้ จะเชื่อจักสอบ พากันเฉลี่ยใส่กระป้าปีนี้ไร่คนละ 10 สอบก็ดีนะป้ามาเลย
โอ้ยอยู่
เอาเฉพาะแต่ละพูดได้
โอ้ยเนาะ
<laughs> เพราะว่าปีนี้
เป็นนกร่อนเด่นอยู่ เป็นเองมากเลยปีนี้นะ
พวงมองอย่างนี้นะ พวงบ่ใหญ่
บ่ใหญ่กัน มากกัน
แต่ว่ามันบ่ค่อยมีข้าวลีบเนาะ ข้าวนี่นะ
เพราะว่าเขาใส่ว่ามันหลายพวง
แม่น เพราะมันถี่หั้นแหละ
แต่มีนะเขา
ไปพี่น้องอะ พอเพิ่นสุกแล้วเด้นี่ ข้าวสุกแล้ว ในน้ำคะน้าน่ะ ยังพวงต้นกว่าอยู่ในน้ำอีก สงสัยมักอยู่ในบกได้ข้าวน่ะ โอ้ เด็กน้อยลงมาแล้วพี่น้อง ดิ้นก็เต้นอยู่ ไป ย่างไปเบิ่งเลยเนาะ พวงเหียดพวงน้อยอยู่ แต่ว่ามันมีแต่หมากตึงพี่น้องเอ้ย ในหญ้านะ โพดโพ นี่บัดทางนี้บัดธรรมดา ทางนี้พี่น้อง ข้าวนะ บ่ได้มีหญ้าเลย ธรรมดาทางนี้ ไป เดี๋ยวเฮาพุ้นน่ะ ขึ้นไปเบิ่งเด็กน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย โดย สดิดอยู่ผู้เดียวบ่ลูก ดิดอยู่ผู้เดียว เลิกเฮียนได้พี่น้องเอ้ย ใส่เน่ๆ เด้
เน่ๆ อยู่เฮือนพุ้น
เอ้า เน่ๆ บ่ได้มานำติ
บ่ ป้าบ่ให้มานำ
ป้าบ่ให้มานำ โอ้ ป้าบ่ให้มานำบ่ บ่ ว่าป้าบ่ให้มานำ ยังบ่ขึ้นบ่ ยังบ่ขึ้นบ่ สิให้ลงไปนำอีกบ่ ฮะ บ่ลงมาก็ได้เนาะ โอ้ บ่เอาเด้ <laughs> มื้อนี้คือว่าถึกแตนต่อยบ่ โอ้ แหกหมานแต่หัวปีเนาะเจ้า แหกหมานแต่หัวปีแท้ ถึกแตนตอดแม่พี่น้องเอ้ย เมียลุงเฮิม เกี่ยวข้าวมื้อเดียว <laughs> ช่วงนี้เขาว่าแตนหลายแล้วให้พี่น้องในป่าเขาเลยเนี่ย อันตรายแฮง ทางนี้เฮ็ดเป็นกรรม ทางนั้นเฮ็ดเป็นพรดิ <laughs> อ๋อ และมื้ออื่นนี่ก็จะได้เกี่ยวนำ ให้เพิ่นตัดนำให้พี่น้องเอ้ย ถามเราอยู่กินนี่ มื้อละไฮ่ได้กะไร่บ่ ได้อยู่ประมาณไฮ่ครึ่ง แต่มื้อนี้ก็ตัดได้หลายเติบแล้วมื้อนี้นะ เพิ่นว่ามันมีหญ้าหลาย ยังตัดยาก โอ้ อันนี้ยังซ้ำนั่น จะมาเจอหน้าข่อยเลย <laughs> จักก็สมว่าจักเนาะ จักก็สมว่าจักว่ะ แต่ว่ามันก็ไฮ่ใหญ่แท้ๆ ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเบิ่งแบบมันมีหญ้ามีหยังคือไฮ่น้อยเนาะ แม่น อย่าไปดิ้นขี้ตมนะก็เฮ้ยนี่ ป้า ป้า เมือหาบน้ำป้า
บ่
โอ้ ไปโฮงเฮียนนะ เป็นได้เฮียนพิเศษนะลูก
เฮียน อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ สระอะ กะ บะ สระอา ตา ปา สระอิ กะ ปิ สระอี สี ดา สระอึ มา อึ สระอือ มือ ถือ สระอุ จุลา สระอู ปา ตุ สระเอะ เตะ บ้าน สระเอ เน ลา สระแอะ โต แกะ สระแอ กะ แต สระเอาะ หอ เกาะ สระออ สี ซอ สระเอีย ปี เปียะ สระเอีย โต เตีย สระอัวยา ตัว สระอัว หัวใจ สระไอ น้องไห้ สระเอา ภูเขา สระอาม สีดำ
โอ้ เก่ง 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 เนี่ย <laughs> ป้าจอบเต้น <laughs> โอ้ เนาะ เก่งๆ ให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางป้าก็เบิ่งอะ บ่ต้องมานำแม่เด้อ มันหกเด้อ เด้อ ป่าหกขนาดเลยดาน ต้องไอ้ยืมจักรใหญ่มาตัดได้นี่ เนี่ยป่าน่ะ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยเนี่ยอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดกินบ่เป็น เจ้ามีแต่จักหน่อยอย่างพนานตะหมุนได้บ่ เหมือนได้เนาะ ปลอดภัยเนาะ เฮ้ย <laughs> มันค่ำแล้วให้พี่น้องสิลงไปเกี่ยวข้าวนำเพิ่นกับกระเทิน บ่ลงเลยล่ะ <coughs> โอ้ งามเนาะไฮ่นี่กะ โอ้ พวงต้นแท้ ฮะ โอ้ เจ้าชื่อว่าแต่เช้าเถอะ เจ้าบ่ฮู้ว่าแต่ละมื้อข่อยเวียกกะหลายคือหยัง
บ่
ฮะ
ลูกยังโรงเรียนเจ้าก็ลงมาเกี่ยว ก็ข่อยลงมากะ อันนี้นี่ต่อเลยเจ้า ให้ลงต่อไง
โอ้ เพื่อลูกข่อยไปโรงเรียนกะ เพื่อแต่งตัวอย่างแล้วก็ 7 โมงได้ได
เออ ก็นั่นแหละ
เพื่อข่อยอาบน้ำอาบในอีก กินข้าวกินน้ำ 8 โมงพอดี <laughs> 8 โมง 9 โมงพอดี เพื่อสิลงจากเฮือน ใช่นะ จะปะไปให้ไผนี่
ก็เต้น
เออ แต่จะคือบ่เอาเกี่ยวเกาะ
เกาะนี่ยำตก
โอ้ เอาเกี่ยวเกาะหางมันตกแล้วมันก็แตกไปแล้ว
แม่มันพูดแม่มันแตกมันก็
แต่ว่าเจ้าต้องเอาเสื้อแพรห่มหน้าห่มตากันแน่เด้อ อย่าหน้าตุบนะ
บ่ บ่ห่ม บ่ห่มก็มันไล่ มันจะห่มกันยังเข้าได้นะ
เออ จะเฮ็ดบ่เป็นใช่ไหม จะต้องให้คนเชี่ยวชาญมาเฮ็ด หนึ่งในนั้นก็บ่แม่น Mẹ น้องเปลล์หรอก <laughs> ไปไปเลิกเลิก ปวดแน่เนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดเวียกช่วงค่ำนี่ม่วนๆแม่น
มันเย็น
จนบ่อยากไอ้ ลุกจนบ่อยากเลิก วันเสาร์อาทิตย์นี่เด้อ ลงมาพร้อมเพรียงกันเด้อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
มันไผ
ดึงลงมาแต่ละคน <laughs> เกี่ยวข้าว เสาร์อาทิตย์ละ
จ้างก็ได้
<laughs> ว่าคำเดียวบ่ แล้วว่าจากล้ำบ่ โอ้ยเนาะ ว้าหมากอีหยังเด้นี่ อันนี้ว่าต้มกินกับอันนี้นะปะ
มันเป็นเห็นหายอันบ่
ฮะ
นั่นน่ะเนาะ
เอาค่อย ฮู้วิธีมาใหม่ไป เพิ่นว่า สิเอาหากไม้น่ะเอาหากยาต้องเอาตอนเช้า ตอนเช้ามันอยู่เงา ตอนสวยมันอยู่ครึ่ง ตอนค่ำมันอยู่ปลายเพิ่นว่ะ เพิ่งฮู้มาเมื่อกี้นี่ <laughs> เอ้าเนาะกะฮู้นำหมอนี่แหละ เดี๋ยวเฮ้ยอันนี้นายาเราอยากได้นะ เราสิเอาไปต้มแม่นบ่ คนอ่านบ่
มันนั่นบ่
แม่น อันนี้นะบ่ะหมากติ๊บข้าวอะผาติ๊บข้าวอะ แม่นบ่ อันที่เราอยากได้วันละว่าดีกระเพาะนะ แม่นบ่
กินต้ม กินไปซื่อดอก
อันนี้ก็ อันนี้ว่าจะ ขุดให้
พอนะ
เออ คนละอย่างบ่
คนละอย่าง มันใบอันใบออกแบบนึง อันนี้มันบ่มี
บ่มีบ่อันนั้นบ่คุณบ่
อันนาตัวน่ะ
อันตัวเป็นน้ำนั้นบ่ คนอันบ่ โอ้ ให้กันขุดกับบ่จักแล้วนี่ แต่น่าจะเป็นอันนี้แหละที่ได้จากได้นะ แม่น ว่าชวมเฮ็ดพาติ๊บข้าวอะไรพวกนั้นนี่ จักต้มกินดีมีช่างแหละบ่ฮู้คือกัน มีแต่สมุนไพรเด้อแม่พี่น้องนี่หาเฮ็ดกินบ่เป็น ผู้จักกะ จักเนาะผู้เฮาบ่จักกะบ่จัก โอ้ ว่า น้ำเนาะคิดว่าแตนนะ อ่ะโอเคเราให้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ Mẹ น้องเปลก็สิขอจบพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขอลาพ่อแม่พี่น้องกันเลยว่าผิดว่าถึกระบาดนี่ ค่อยคำตรงแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ตะเวน ตกดินแล้วบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แหละ ถ้าผู้ใดคิดฮอดบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็เบิ่งเอาในคลิปนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องธรรมชาติธรรมชาติคนเฮาเกี่ยวข้าวกับธรรมชาติธรรมชาติบ่ได้ปรุงแต่งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ธรรมชาติแห้งธรรมชาติลงโทษ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย